สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนึก Trader Home อีกครั้งนะครับ ในหัวข้อเรื่องแผนการเทรดประจำสัปดาห์ที่ 27-31 มีนาคม 2560
สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้คือแผนการเทรดของผมเอง ไม่ใช่คำแนะนำเพื่อการเข้าเทรด มันคือ case study สำหรับนักเรียน iForex ทุกๆ รูปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นกราฟใน Time Frame Day หลักสำคัญที่ผมใช้ในการวางแผนคือ Trend Level และ Signal ซึ่งได้สอนไว้อย่างละเอียดในคลาส iForex 3 แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่คู่เงินแรกเลย ทองคำนะครับ แผนการเทรดสำหรับทองคำในสัปดาห์นี้ของผมนะครับ ผมมี 2 มุมมองเหมือนเดิมครับ มุมมองที่ 1 ก็คือเทรนด์อาจจะเริ่มเปลี่ยนที่ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ลองมาดูกันครับ ตอนนี้ราคามา test อยู่บริเวณนี้แล้วใช่ไหมครับ ราคาจะทะลุตรงนี้ขึ้นไปเลย แล้วก็ย่อลงมานิดนึง แล้วก็ไปต่อถึงจุดนี้เลยนะครับ หรือราคาจะย่อลงมาตรงนี้หน่อยนึง ย่อลงมาตรงบริเวณเส้นกลางของ Bollinger Band หรือว่าเส้นประเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อ รูปแบบเดิม โอเคนะครับ นี่คือมุมมองแรกนะครับ ส่วนมุมมองที่2เนี่ยผมก็ยังมองว่าอาจจะมีโอกาสเป็น range เหมือนเดิม ก็คือราคาทดสอบตรงนี้ปุ๊บ ราคาก็ย่อลงมา อาจจะย่อถึงตรงนี้เลยนะครับ อาจจะมีมา sideway สักพักหนึ่งบริเวณเส้นกลางของ Bollinger Band นี่คือมุมมองแล้วก็แผนการเทรดที่ผมมีต่อคู่ XAU USD นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคู่ต่อไปกันครับ GJ ครับ เหมือนเดิมครับ ยังมองเป็น range market นะครับ ราคาทดสอบบริเวณเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ โซนสีส้ม มุมมองของผมก็คือราคาทดสอบบริเวณนี้ แล้วก็ขึ้นมาทดสอบบริเวณโซนนี้ครับ ก็คือเส้นประ2เส้นนี้ กับอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ก็คือผมมองว่าราคาจะทะลุโซนสีส้มลงมาเลยครับ แล้วขึ้นมาทดสอบโซนสีส้ม แล้วก็ลงต่ออีกทีหนึ่ง มี 2 มุมมองนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตลาดเฉลยอีกทีหนึ่งมุมมองของผมต่อคู่เงิน AU นะครับ ตอนนี้ AU ก็ไปถึงจุดที่เคยคุยกับเพื่อนๆไปสัปดาห์ก่อนหน้านี้ละ ราคาก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับ มุมมองผมตอนนี้ก็ยังมองเป็น range market เหมือนเดิมครับ ราคาจะขึ้นไปทดสอบตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลงมาที่จุดเดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับ EU ครับ ราคาขึ้นมาทดสอบโซนสีส้มนะครับ ตามที่คุยกันสัปดาห์ก่อนหน้านี้ละ ตอนนี้ผมยังมองเป็น range market อยู่ครับ ยังมีโอกาสที่ราคาจะทดสอบบริเวณนี้แล้วก็กลับลงมาอีกทีหนึ่ง แต่ลงมาถึงข้างล่างนี้เลยไหม หรือว่าลงมาถึงแค่ตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ คู่ต่อมาครับ GU GU ตอนนี้ผมก็ยังมองเป็น range market อยู่นะครับ ยังมองเป็น range market อยู่เหมือนเดิม ราคาขึ้นมาทดสอบตรงนี้แล้วนะครับ ราคาจะย่อลงมาทดสอบบริเวณเส้นปะ แล้วก็ระหว่างเส้นปะกับเส้น SMA 20 ตรงกลางนี้ แล้วก็กลับขึ้นไปทดสอบโซนสีส้มด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ถัดมานะครับ UJ ครับ ตอนนี้ผมมองเป็น 2 มุมมองครับ มุมมองแรกคืออาจจะมีการเปลี่ยนเทรน ก็คือราคาได้ทะลุลงมาเส้นปะสีแดงแล้วนะครับ อาจจะย่อลงมานิดนึง แล้วก็ขึ้นไปทดสอบแล้วก็ลงต่อ นี่คือมุมมองที่ 1 ส่วนมุมมองที่ 2 ก็คือเหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็น range market ราคาก็ทดสอบบริเวณนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นมาทดสอบตรงจุดนี้ ผมลืมไปตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งมุมมองที่2นะครับ ก็คือผมยังมองเป็น range market อยู่ครับ ราคาทดสอบบริเวณนี้เสร็จแล้วก็เด้งขึ้นไปทดสอบเส้นประด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคู่เงิน UJ นะครับ คู่ถัดมาครับ NU สัปดาห์นี้ผมเพิ่มคู่เงินมาอีก 4 คู่เงิน คือคู่เงิน NU EJ UCAD แล้วก็ U Swiss Franc นะครับ ฝั่งสวิสก็ตามที่เพื่อนๆ iForex ทักถามมาหลังไมค์นะครับ โอเคสำหรับคู่เงิน NU นะครับ ผมยังมองเป็น range market อยู่ครับ ราคาจะลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะตรงขึ้นไปทดสอบบริเวณนี้เลย มีมุมมองเดียวครับ ก็คือเป็น range market แต่ 2 direction นะครับ คู่เงินถัดมาครับ EJ ครับ คู่เงินถัดมา EJ นะครับ ก็ยังมองเป็น range market อยู่ครับ มุมมองที่ 1 คือเป็น range market ราคาอาจจะย่อลงมาถึงเส้นล่างนี้ หรืออาจจะไม่ย่อครับ ก็คือขึ้นต่อไปที่นี่เลยก็ได้ นี่คือมุมมองที่ 1 นะครับ ส่วนมุมมองที่ 2 คืออาจจะเป็น up trend แล้วก็ได้ครับ ก็คือราคาย่อมาถึงตรงนี้แล้วเกิดเป็นแท่งกลับตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปเลยครับ อาจจะทะลุไปเลยก็ได้ หรือลงมาทดสอบแล้วก็ไปต่อ นี่คือมุมมองที่ 2 นะครับ ถัดมา USD ฟรังสวิสนะครับ มุมมองผมต่อคู่เงินนี้มี 2 มุมมองครับ มุมมองแรกก็ยังเป็น range market อยู่ ราคาก็คงลงมาทดสอบบริเวณนี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปทดสอบเส้นประด้านบน สำหรับมุมมองที่ 2 ผมมองว่าเทรนด์อาจจะเริ่มเปลี่ยนชัดเจนมากขึ้น อาจจะเป็นเทรนด์ขาลงนะครับ ราคาก็อาจจะขึ้นมาทดสอบเส้นกลางของ Bollinger Band แล้วก็ทะลุเส้นประนี้ลงไป น่าจะประมาณนี้นะครับ 2 มุมมองสำหรับคู่เงิน USD ฟรังสวิสนะครับ คู่เงินสุดท้ายนะครับ UCAD นะครับ USD CAD นะครับ มุมมองต่อคู่เงินนี้ผมมองเป็น range market ครับ ราคาน่าจะขึ้นมาทดสอบบริเวณนี้ แล้วก็จะลงต่อหรือจะทะลุเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หรืออาจจะลงมาทดสอบด้านล่างของ Bollinger Band แล้วก็ขึ้นต่อ หรืออาจจะเป็นทะลุลงมาด้านล่างเลยก็ได้ โอเคครับ มุมมองที่เป็น range market จะมีโอกาสเกิดขึ้นในหลาย ๆ ทิศทางนะครับ เพื่อนๆก็รอดูสัญญาณจากแท่งเทียน confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนทำการเข้าเทรด
โอเคครับ ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองแล้วก็แผนการเทรดสำหรับสัปดาห์ถัดไปของตัวผมเองนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการ R ratio ที่สูงขึ้น และมีเวลาที่จะจัดการการเทรดได้เยอะนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าเทรดโดยใช้หลักการ ที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ย ซูมเข้าไปเทรดใน time frame 4 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆถนัด หรือจะใช้เทคนิคที่ผมสอนไปในบทเรียนก็ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆในเพจ น่าจะได้แนวทางในการเทรดไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ หลักการเทรดที่ผมใช้คือ Trend Level แล้วก็ Signal เพื่อนๆ iForex นะครับ สงสัยตรงจุดไหนเนี่ยสอบถามได้ในกลุ่ม หรือว่าจะ inbox มาหาผมโดยตรงที่ Account เฉพาะของ iForex เลยก็ได้เช่นกัน สำคัญคือ การเข้าเทรดตามแผนที่วางไว้ เทรดแบบสบายๆ ในแบบที่เพื่อนๆถนัด เมื่อองค์ประกอบในระบบครบถ้วนก็เข้าเทรด เทรดในสิ่งที่เห็นครับ ไม่ใช่เทรดในสิ่งที่คาดหวัง พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ